ไม่ถึงข้างหลังอะทำไมไม่ถึงข้างหลังทีอะเอางี้ เดี๋ยวหนูขอฝากไปนิดนึงได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ
เขาบอกเขาฝากใจนะน่ะฝากใจไหมคะเผื่อ
ฝากอะไรนะคะ
หนูมี
คะ
หนูมีไม่กี่อัน แต่ว่าหนูเดินมาเพราะหนู
อ่ะ แจกของกันก่อนเลย
อะไรนะ
แจกของกันให้เสร็จ
จะได้ป่ะจะได้ป่ะ
แจกได้แจกเลย
อะไรนะคะ โอเค คือคือหนู มาไม่ถึง คราวนี้ ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครอยากได้ เอ่อ เดี๋ยว พอดีหนูกำลังเริ่มขอโทษค่ะ มานี่มา หนูกำลังเริ่มทำของขวัญ ซึ่งแบบว่า เดี๋ยวคงจะเอามาแจกให้ครบทุกคนนะคะว้ายขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ทุกคนแจกหมดแล้วใช่ไหมคะ
กลับมาก่อน
กลับไปไหน
กลับมาหา
เอ้ายังไม่จบอีกเหรอ
ยังสุดท้ายแล้วเนี่ย
คอนเสิร์ตยังไม่จบเหรอ
ใครจะปล่อยให้จบง่ายๆล่ะคะคุณวันนี้วันวาเลนไทน์นะคะ
กลับขึ้นมาค่ะ ขอเชิญผู้ชายด้วยค่ะสองคนที่เหลืออ่า
อ่า ต้องขึ้นเวทียัง
ให้แม็กกับพี่กริดออกมาด้วยดีกว่านะคะ
อ้าวทำไมอิงไม่ขึ้นข้างหน้าคะอิง
อ่า อยากขึ้นข้างหน้าบ้างนะ
ไอ้ยไหนไหน
ขึ้นข้างหน้าบ้าง
มาพี่พี่ก็อยากเห็นเหมือนกัน
ไม่ไม่ เดี๋ยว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 
ไปไปไปเอา
ใส่กระโปรงหรือเปล่า
ไป
โอเค
เกมไป
ไม่เขาแซวเล่นแซวเล่นแหม
ไม่เป็นไร แอนแอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแอนไม่ได้ใส่กางเกงในไม่เป็นไร
พี่ก็อยากเห็น
วาย
อะไรอันนี้
อยู่ในบ้านมาตั้งนานพี่ไม่เห็นเห็นเลย
โอ๊ยใครจะให้คุณดูล่ะคะ
เห็นแต่ตอนทานเล็บแล้วก็แบบแบบเนาะ
อะเดี๋ยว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 แหมมันร้ายจริง
ฟ้าติโทฟ้าติโทฟ้าติโท
อะไรเรา
โอ้โหย
โอ้ย
จ้า
เดี๋ยว
อ้าวอ้าวอ้าว
เออตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่เฮ้เฮ้เออเฮ้
โอ้โห
อ้าวอะไรอ่ะ
นี่คนจีนปะเนี่ยทำไมรู้ว่าเขาเต้นกันแบบนี้ขออีกทีขออีกทีดนตรีขออีกที
ตุ้งแช่เฮ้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 เอาเออเออเออ
เออเออ
โอ้โห
หน้าไม่ต้องหน้า
เดี๋ยว
หน้าไปเลย
เออหน้าหน้าไม่ต้องหน้าไปเนาะ
หน้าไปนู่นแล้วอ่ะ
หน้าไปแล้วอ่ะ เออ
พอก่อน
อืม
เดี๋ยวเอาดัมเบลไปเก็บก่อน
ขอบฝากขอบคุณค่
เอาเลยเอาเลย อ่ะ
Clean and jerk อะไร
ะ
อะไร หมวย
อืม
เรื่องอื่นได้เรื่องเงินไว้ก่อน
อะไรของมันวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่ยอมหมวย
อยู่ข้างหลังแล้วบอกรักบอกรัก
พี่ยอมหมวยมาทุกเรื่องหลายเรื่องแล้ว
แล้ว
เรื่องเงินพี่ขอ
โอเค ขอเลี้ยงเข้าใจนะจุดๆนี้ ค่ะอ่าพี่พี่แมนพูดอะไรไหมคะ
ค่ะ
ไม่ไม่เข้าใจหมวยบ้างเหรอซานิ
อะไรนะคะ
หมวยจะขอเงินไปดัดฟัน
โดน
หมวยหมวย
โดนมาสองรอบแล้ว
หมวย หมวยพี่ถามจริง
คราวที่แล้วพี่ออฟก็ให้ตังค์ไปดัด
โอ๊ย
เดี๋ยว
ยืนอยู่นี่ขอเป็นพิธีกรแป๊บนึงยืนนานแล้ว
นานยัง
นานแล้วเขาให้ถามเนี่ยเขาจ้างมา ห้าพันให้มาถาม
อ่าว่ามาว่ามา
แป๊บหนึ่ง
เขาจ้างห้าพันเหรอ
โอ้
เดี๋ยวกูจ้างหมื่นหนึ่งเดี๋ยวเล่นด้วย
ได้
เออ
ให้ให้หลังไมค์ปะเนี่ย เออหลังไมค์
โอ้ยคุยกันออกไปแล้วเนี่ยไม่ได้หลัง
จ่าย
ช่วยกันช่วยกันด่าไง
ไปแล้ว
จ่ายวันนี้ป่ะ
นะจ่ายนี้จ่ายนี้สดเลย
จ่ายวันนี้เออ
โอ้ยนี่ใกล้
โอ้ยพอแล้ว
อืม เอานั่งแล้ว
ยาวเหรอให้พี่ยาวเลยเออเหมือนกัน
หมื่นหนึ่งปะล่ะ อ่ะ
เออมันมันเอาเรื่องเงินนำหน้าอีก
อ่า พูดง่ายเนาะ
เออ
อืม
โอ้ยง่ายเรื่องเงินง่าย
ไม่มีไม่มีห้าพันนั่นแหละ
อ่ะแล้วดัมเบลอ่ะ
หมดแล้วนั่นน่ะหาป้าที่โทษป้าที่โทษ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยยัง
ไม่
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ยังโอ๊ย
อ่าใครจะออกลงไปอีก ไม่ลงก็ขอบคุณครับ
อ่ะอ่ะเขาบอกว่า นี่เขาจ้างมาแค่สองชั่วโมงบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกินสองชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเขาปรับ
อ่า
เดี๋ยว Butter Butter ด่า
ด่า
เออ ให้มาถาม
ใครด่า
ว่า
เขาด่าถามอะไร
เขาถามเรื่องผู้ชายไปแล้วเรื่องความรักวันนี้วาเลนไทน์ใช่ไหมล่ะเออถามผู้หญิงบ้าง
เออ เออ เออ
ซานีไว้หลังสุดโอเคอ่ะให้ถามให้ถามมุมมองความรักของผู้หญิงบ้างเริ่มจากอีกดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
มุมมองความรักของอีกเป็นยังไงบ้าง
ก็
รักอิงมีมงกุฎครับ
อะไรนะอะไรนะ
ก็จริงๆแล้วเป็นความ เอ่อ น่าจะเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่า แล้วก็ เอ่อ ยอม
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 เป็นคนละเอาอ่ะพูดดีๆนะ
ยอมอะไร
ยอมยังไงหืมหืม
ยอมอะไรคะ
ทำอะไร
ก็ ยอมที่จะศึกษากัน
อ๋อ
อ๋อ
จริงๆมากกว่า
ใจ
ช้า
นึกว่ายอมแบบเรา
เว้นยอมนานไป
แล้วไป แล้วไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอมแบบเจ้มันยังไงวะ
ยอมยังไง
ยอมที่จะรับทุกอย่างที่เขาเป็นใช่
อ๋อ
นี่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 หมายถึงเราใช่ไหม
ไม่ใช่
แม่
เรา
ไอ้บ้าไอ้โบรักสีดำใหญ่เหลือเกิน
เป็นโบแดงซะแล้ว
เฮ้ยพอแล้ว
กำลังว้า
เราก็ยอมนะ เราเราก็ยอม
ยอมยอมอะไรอ่ะ
เราก็ยอมเขาแต่เขาไม่เคยยอมเรา
ใครใครบอกมาเดี๋ยวเคลียร์ให้
อันนี้ อันนี้ส่วนตัว
ตัวตัวโอเคอะต่อไปต่อไปต่อไป
ตัว แฮปปี้แฮปปี้ค่ะแฮปปี้บ้าง
โอ้โห
ยังทุกเม็ดเลยอืมอืมแฮปปี้ก่อน อ่า
ความรักของแคมก็คือเป็นการที่เรามีความสุขโดยที่ได้เห็นเขามีความสุขโดยไม่ต้องครอบครองเขา
อืม โอ้รักแบบนี้ไม่เข้าใจว่ะ การที่เรามีความสุข แล้วเราได้เห็นเขามีความสุข
โดยที่ไม่ต้อง
แล้วพอเขามีความแล้วเราก็ยอมเขาเหรอ
พูดง่ายๆว่ารักเขาข้างเดียวหรือเปล่า
เออ
เออ
นั่นแหละ
แค่นี้ก็สุขใจแล้วใช่ไหมลูก
แอน
ค่ะ ค่ะ
ความรักแบบแอนเนี่ย
อะไรเรา
มันเป็นยังไงอ่ะ
ถ้านะตอนนี้
รักมารักนำแต่ฟันนำกว่ารัก
ไม่เกี่ยว แอน
เวลาเธอกอดคอ
โอ้ย เล่นยกล้อกันอยู่ เล่นยกล้อ
เออวงก็เอาอะ
ความรักของแอนนะตอนนี้ที่สัมผัสได้ง่ายที่สุดคือทุกๆคน
คือ
โอ้โห
จริงๆศิลปินไหม
ศิลปินมากๆมาก นึกว่าสัมภาษณ์อยู่
มันอะไรเนี่ย
เห็นมันบอกเห็นมันบอกว่าสัมผัสง่าย
อ่ะไม่ถามดีกว่าไม่ถามอ่ะถามแบบอื่นมะ
มันบอกสัมผัสง่าย
บอกว่าให้พูดทีหลัง
อ๋อขอโทษค่ะ
สเปคแอนเนี่ยเป็นยังไง
อืมจบไหม จบไหม
สเปคแอน
ไม่มีสเปค มาเหอะมา มาให้หมด
อ่ะแล้วไม่มีสเปคมีแต่ spark ว่างั้น
เออ เห็นแล้วสปาร์กอย่างนี้เลย
เห็นแล้ว spark อย่างงี้
เออ
มันเจอยังวะ
ยัง หายากเนาะอย่างเงี้ย มีอะไรนะ สกอย เป็นจะเป็นอะไรนะ เป็นสกอย ฮะเป็นอะไร
เอาปล่อยให้ให้สกอยพูดบ้างอ่ะสกอยถึงตาสกอย
อ่ะมันอยากพูดมานี่มาสกอยมา
แต่ก็เคลียร์
พูดละ
มานี่ เรื่องเปยยังไง
เอออ้าว
อะไรนะเรื่องเป้ย
ไม่ถามแล้วนะ ไม่ถามแล้วนะเรื่องนี้ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องเป้ยจบจบจบนี้
จบเรื่องเป้ยจบตรงนี้
แล้วแล้วถามจริง
จะถามว่าอยากเป็นเมียบิ๊กไหมอะไร
มีแฟนยังมีแฟนยังมีแฟนยัง
ฮะ อยากรู้เหรอ
อืม
ไปลองดูหน่อย
มันเก็บทุกคนทุก
อย่านะ อย่า เอาจริงนะเฮ้ยเฮ้ย
อืม อืม
อ่ะ
เอามุมมองจากเอ่อความรักตอนนี้เป็นไงอ่ะ
เป็นเป็นเรื่องปกติค่ะ เป็นเรื่อง
อะไรของมันวะ
อย่ายังไม่ทันพูดเลย
เขาถามเป็นยังไงบอกเป็นเรื่องปกติ
รอแป๊บหนึ่งอืม
ก็เป็นความรักเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เป็นเรื่องที่ดี อย่าไปมองว่าความรักมันมันก็มีจุดแย่ ถ้าไปมองมองจุดแย่
อืม
ชีวิตจะตกต่ำ
อืม
แต่ถ้าไปมองจุดดี ชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะอกหักจะอะไรยังไงก็มองแต่จุดดีเอาไว้ค่ะ
อืม
แล้วถ้ามองจุดเลี้ยวอะเมื่อกี้หาจุดเลี้ยวอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่แม็กเริ่มเริ่มเปิดเผยความเป็นตัวตนตัวเองทุกวันทุกวัน
นะ เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวตรงนั้นทีตรงนี้ทีอะไรเงี้ยอืม
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยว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 ไปกันใหญ่
ซิมซิมขอโทษนะหันไปเห็นขนาดแล้วก็
เด็กเด็กเด็ก
กิดช่วยหยิบไฟช่วยหยิบไฟฉายให้แม็กหน่อย
ซิมซิมซิม
คือจะเอาไฟมาส่องดูใช่ไหม
เจ๊เจ๊ พอก่อนพอก่อน
มา
เอาพอแล้วโอ้ย
อ่ะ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 สนุกสนานกันเดี๋ยวเริ่มนอกเรื่องแล้วไม่เอาไม่เอา
มาเสริมครับ
นั่นแหละ
ไม่เอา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 
ไม่เอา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 
ไม่เอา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 
ว้าวว้าว
อ่ะ วันนี้ก็สนุกสนุกสนานกันมากพอแล้วนะคะ ก็เป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้มาเป็นพิธีกรร่วมกับทุกคนในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ ขอขอบคุณซานีแม็กแอนแท๊บบี้อีกแล้วก็กริดมากๆนะหวังว่าได้คงได้ร่วมงานกันอีกแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เสียงปรบมือให้บรูน่าด้วยครับ อ่ะแล้วเรา
ขอบคุณบูน่านะคะคือ
โอ้ย คุณแม่ครับ ขอไมค์ด้วยครับ
เสื้อผ้าแวบมากเลย ไม่รู้แวบไปไหน มัน